รักสิบล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอ10
มันสุดยอดใช่ไหมครับผมบอกแล้วครับรถวินเทจแบบนี้กับเสื้อผ้าวินเทจแบบนี้โอ้โห มันเจอกันผสมผสานกัน มันเป็นแฟชั่นวินเทจที่ผสมผสานกัน ลงตัวทีเดียวครับระหว่างรถโบราณกับชุด วินเทจนะครับ Retro แบบนี้นะครับว้าว
ต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอ10 โมง ขวัญเอ๋ยนงเยาเจ้าคงเหงา ดวงแดโอ้ขวัญแม่คงนอนคุมโมงเจ้ากอดหมอนข้างเคียงใจที่กอดพวงมาลัยหลับตา ไม่ลง ชนแหลกถ้าพี่คืนหลับไม่ตายก็ยับโดนจับเข้ากรง รักสิบล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้ว
สวัสดีครับผมฟิลิปมายากลครับวันนี้ก็ได้พบกับรถ โบราณนะครับแล้วก็แฟชั่น Retro ของฟิลิปนะครับผมว่าแฟนคลับคงจะชอบนะครับ ก็อย่าลืมจัดเลี้ยงเรียกนางฟ้ามายากลนะครับโทรเลยโทรเดี๋ยวนี้เลยครับนางฟ้ามายากล
จับเข้ากรง
ครับ
รักสิบล้อ
แม่รถสวยจริงๆครับ
ต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอ10 โมง ขวัญเอ๋ยคนดีเจ้าอย่าคิดหนี พี่ไป มีรักใหม่เปลี่ยนใจขี้โกงอย่าให้พี่เกิดจงรอคนขับสิบล้อจิตใจซื่อตรง
เป็นไงครับวันนี้ฟิลิปพามาดูวินเทจนะครับแฟชั่นวินเทจ นะครับย้อนยุค70กันเลยนะครับกับรถที่เข้ากับบรรยากาศของชุดแต่งกายนะครับ ว้าว แบบนี้เขาเรียกรถอะไรครับน่าจะเป็นจากัวนะฮะอันนี้นะฮะ สุดยอดจริงๆครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นไงครับโอ้ แฟชั่นวินเทจนะครับจัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะครับโทรเลยนางฟ้าสวยๆทั้งนั้นเลยโทรเลยนะครับว้าว
ดวงจิตสองเราจดจ่อเป็นแฟนสิบล้อก็ต้องรอ10 โมง รักสิบล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งขวัญใจสิ ล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอ10 โมง รักสิบล้อต้องรอ10 โมง แม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอ10 โมง